สวัสดีค่ะ Fun Paper วันนี้เราจะมาสอนน้องๆพับหมาแบบง่ายๆกันนะคะ แบบขั้นพื้นฐานเลยค่ะ ตัวนี้เราใช้กระดาษครึ่ง A สี่ นะคะ ถ้าเกิดเราอยากจะใช้ตัวใหญ่ให้ตัวใหญ่เราก็ใช้ A สี่ ได้ค่ะ ตัวนี้เราจะทำให้เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสก่อนนะคะ พอได้แบบนี้เราก็พับครึ่งค่ะ ตัวนี้เราจะพับให้เกิดรอยเท่านั้นเองนะคะ เราจะคลี่ออกค่ะ หลังจากที่เราพับเสร็จเรียบร้อยค่ะ ก็รีดให้เรียบนะคะ ด้านนี้เราจะพับต่างจากด้านที่แล้วนะคะ ตัวนี้เราพับออกนอกค่ะ ด้านก่อนหน้านั้นเราพับกลับเข้าไปด้านในใช่ไหมคะ แต่อันนี้เราพับออกไปข้างนอกค่ะ เห็นไหมคะ ต่างกันค่ะ ต่อไปพับครึ่งเลยค่ะ เราพับครึ่ง ใกล้เป็นรูปเป็นร่างแล้วค่ะ จากนั้นเราจะพับทะแยงมุมนะคะ อันนี้เราก็พับทะแยงมุมค่ะ เราก็กลับไปทำอีกด้านหนึ่งค่ะ ด้านนี้เราก็ทำเหมือนกับด้านที่แล้วเลยค่ะ สำหรับใครเข้ามาดูใหม่ๆก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับทาง Fun Paper นะคะกดติดตามเราค่ะ จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆของเรานะคะ ยังไงก็ขอบคุณมากๆจ้า อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็รีดให้เรียบค่ะ ใครจะวาด ตกแต่ง หน้าตาของเจ้าสุนัขตัวนี้ก็ได้ค่ะ หรือไม่ตกแต่งก็ได้แล้วแต่ชอบเลยจ้ะ เราก็วาดให้ง่ายๆนะคะ คลิปนี้ก็สำเร็จเรียบร้อยนะคะ ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามชมกันในคลิปต่อๆไปค่ะ สวัสดีค่ะ